วันนี้ขออนุญาตไปทัศนศึกษานะครับ ฝากดูแลความสะดวกเรียบร้อยให้หน่อยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะไปทัศนศึกษากันนะครับอยู่ที่ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ตอนนี้ดนตรีกำลังบรรเลงแล้ว ทุกคนกำลังจะออกเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวไปด้วยกันเลยวันนี้
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่าน ยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่าน ใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูว่าน่าอ่าน ทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูช่างทรมาน อ่านเธอเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บไว้ไม่เคยรักษา เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยกันไว้ทุกคืนวันคันเวลา แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาเธอเขาอาจจะไม่จบ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่งานสัปดาห์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติภาคตะวันออกนะครั้งที่ 42 แล้วนะครับ วันนี้พานักเรียนมาทัศนศึกษานะป .4 ป .5 ป .6 นะมาทัศนศึกษาครับ ตอนนี้นักเรียนกำลังขึ้นไปข้างบนนะวันนี้ผมก็จะมาดู เด็กๆทำกิจกรรมกันนะครับ วันนี้คุณครูสบายนะมีพี่ๆจากมหาวิทยาลัยบูรพานะคณะวิทยาศาสตร์ครับช่วยดูแลเด็กๆให้ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกิจกรรมข้างในกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับไปดูด้วยกันครับ นะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะครับ นี่คนเยอะมากครับวันนี้ ขึ้นไปข้างบนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่านใจเพียงครา แต่หนังสือไม่อาจเรียกหาผู้อ่านหมื่นล้านความปรารถนา วันที่เธอเหงา จะเห็นฉันยืนอยู่ตรงที่เก่าแค่ตอนเขาไม่มา แค่เพียงชั่วคราวดูสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาถ้าเขาอ่านจะไม่จบคงจะพบฉันคันระหว่างหน้าวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา เป็นดังบทความที่เขียนเอาไว้แสนนานจนลืมอ่านไปหากเธอแค่จำเป็นได้ยินในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว ใจของฉันมีเพียงแค่เธอยังคงคิดถึงทุกครั้งและคอยฟังเรื่องราวปากเปล่าแต่ว่าเขาเฝ้ารอตลอดกาล แค่เพียงชั่วคราว พบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาถ้าเขาจะไม่จบคงจะพบฉันแค่ระหว่างวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา แค่เพียงชั่วคราวสายตาของเขา พบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาถ้าเขาอ่านจะไม่จบคงจะพบฉันแค่ระหว่างหน้าวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา วันนั้นคงต้องลาเธอ อยู่แค่เพียงชั่วคราว
ตอนนี้เด็กเยอะมากเลยนะครับ ที่เข้าชมนิทรรศการตอนนี้คือ แน่นสถานที่เลยนะครับตอนนี้เด็กของเราก็ กำลังทำกิจกรรมกันอยู่นะ เดินไปเดินมากันอยู่ตอนนี้ เอาแม่หัวแรงมาใส่คุณไว้
ครูเอามือมา มันเป็นอะไรครูเอาครูดูนะ
เช็คอัตราเหรอกระแสไฟฟ้าครู พอแล้วพอแล้วให้คุณครูทำหน้าที่เอง
ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรวะ ครับไม่ได้มู
การเล่นบิงโกรอบนี้ก็ดวงในวันนี้ก็อาจจะยังไม่ดีนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ดีเหมือนเดิม โอ้นี่หมวก Demon Slayer นี่นะ ว้าว อันนี้มีการเล่นต่อไหมครับ น้องๆทุกคนอยากเล่นต่อไหมอยากเล่นต่อ โอ้สุดยอดสุดยอดไฟมา
มีอีกหลายฐานเลยนะนักเรียนนะไม่ได้มีแค่ฐานเดียวนะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเล่นเกมต่อไปเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ตัวเลขตัวแรกของเรา สำหรับตาใหม่ก็คือ เอาหนึ่งครับมี คนลงกระดานนี้ผมนะ อยู่ครับท่านอยู่เพิ่งผ่านไปตัวเลขตัวเดียว หยิบใบที่ใช่สีที่ชอบได้เลยครับต่อไปเป็นเลข
ในทุกๆวัน ของฉัน มีเธออยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆฉัน ทุกที ฉันดูมีความหมายแสงแดดตอนเช้า ส่องมา มันทำให้หวั่นไหว แล้วฉันจะทน ได้ยังไง เมื่อเธอส่งยิ้มมา รอยยิ้มของเธอ แสนสวยงาม อยู่อย่างนี้ ทำให้ฉันค้างอยู่ทุกนาที เวลาอยู่ด้วยกันรอยยิ้มของเธอที่แสนสวยงาม อยู่ทุกที เพราะเธอเท่านั้นทำให้ฉันรู้สึกดี ทุกครั้งที่เจอกัน และทุกๆวัน ของเธอ ที่อยู่ไปอย่างนี้ จนกว่าที่ฉัน จะหายไป ไม่เจอเธออีกเลย รอยยิ้มของเธอที่แสนสวยงาม อยู่อย่างนี้ ทำให้ฉันค้างอยู่ทุกนาที เวลาอยู่ด้วยกัน รอยยิ้มของเธอที่แสนสวยงาม อยู่อย่างนี้ ทำให้ฉันค้างอยู่ทุกนาที วินาที เวลาอยู่ด้วยกัน รอยยิ้มของเธอที่แสนสวยงาม อยู่ทุกที เพราะเธอ
นะครับตอนนี้นักเรียนก็ จบกิจกรรมฐานวิทยาศาสตร์การอาหารแล้วนะครับเราก็ได้ชิม น้ำนะครับจากภาควิชานี้ไปนะเรียกได้ว่า เป็นอีกความรู้ใหม่นะครับที่เด็กๆได้ความรู้เลยนะครับต่อไปเราจะไปอีกหนึ่งฐานสุดท้ายนะครับก็จบตาม กำหนดการกิจกรรมของพวกเรานะครับเพราะว่าตามนัดหมายคือเราจะเข้ากิจกรรมตอน 10:30 น.ถึง 12:30 น.นะครับเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆไปสนุกกับ ฐานสุดท้ายกันนะครับก่อนที่จะจบกิจกรรมทัศนศึกษาในครั้งนี้นะครับไปเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเขาพาไปครับ ไปกันเลย นี่ครับคือบันไดสวรรค์นะครับเป็นบันไดที่สูงมากๆนะ เราเดินขึ้นมากว่าจะขึ้นมาได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตอนนี้เด็กๆของเราบ่นเมื่อยขานะครับแล้วก็นั่งพักกันไปหลายยกแล้ว แล้วก็หิวข้าวกันด้วย เพราะว่าเคยกินข้าวตอน 10:30 นะครับ ทีนี้ไม่ได้กินตามเวลาก็เลยหิว แต่วันนี้พิเศษครับพิเศษเรากินข้าวบ่ายนะกินข้าวบ่ายวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ภาควิชาจุลชีววิทยาครับ ตอนนี้เราอยู่ภาควิชาจุลชีววิทยาครับ เป็นความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ตาเปล่าของเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับผม น้องโม่ฮะน้องโม่ น้องโม่ไปทำกิจกรรมครับน้องโม่ครับไปครับไปเดี๋ยวคุณครูขอเดินชมกิจกรรมก่อน เดินชมกิจกรรมสักครู่ครับ เป็นนิทรรศการ นะให้เราได้ดู เซลล์ของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ เชิญเลยครับเดินได้ครับ เดินดูครับตอนนี้เรากำลังเดินดูกิจกรรมข้างในกัน เดี๋ยวไปดูกิจกรรมข้างในแบบชัดๆดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ทำไมเพลงรักเพลงซึ้งที่ฉันไม่เคยชอบฟัง พอได้ยินช่วงนี้ทีไรฉันเผลอร้องตามทุกคำ ธรรมดาเที่ยงคืนปิดไฟรีบนอนให้พ้นคืนวัน แต่คืนนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้ มันเหมือนไม่เป็นตัวเองมันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
พวกเรายกมือหน่อยให้กล้องหน่อยเอ้1 2 3เอ้